สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน บ่ว่าลาวหรือไทยหรือต่างประเทศก็ดีเนาะ ตอนนี้ก็กับน้องดำกำลังนึ่งข้าวเนาะ
สบายดีป้าลุง น้องดำกำลังสินึ่งข้าว นึ่งข้าว ข้าวแลงลุง นึ่งข้าวแลง เบิด
นึ่งข้าวตั้งแม่พี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นก็นั่งอยู่ในพุ้น ตาดีหลายๆ ใช้ไฟแสก ไฟแสก ไฟแสก เอ้ย อันนี้ก็เบิดแหละ
นึ่งข้าวแลง
นึ่งข้าวแลงป้าลุง อันนี้ก็เบิดแหละ
นึ่งข้าวยามแลงเลย ว่าแม่น้องดำบ่ได้นึ่ง
แม่น้องดำคาน้อง คาน้อง ย่านมันบ่ติด ต้องเอาใส่ซีนหลาย หาตอนซีนหลาย ตอนนั้นก็เบิดแล้ว มันสิติดอยู่บ่
เอาถ่านน้อยๆ ใส่
นี่ เอาถ่านใส่ นึ่งข้าวกินแลงป้าลุง แลงกันนี่ แต่สิมีหยังบ่กินแลงก็ได้ แลง
น้องยอดก็บ่อยู่
น้องยอดไปเอาไก่อยู่บ้านละบ่าว
เลยน้องดำได้นึ่งข้าว
ไปเอาไก่มาเมี้ยนป้าลุง เพื่อผูกแขน เมี้ยนเพื่อผูกแขนอยู่ มื้อวันหยังก็บอก
วันพฤหัส
วันพฤหัสป้าลุง
วันพฤหัสสิมานี่แหละ อาทิตย์หนึ่งพอดี
กะสิได้ผูกแขนออกจากกรรมป้าลุง ดับเลยบ่ ดังใหม่ ดังใหม่ อ๋อ หาปองดีโดก่อนแป๊บนึง บ่ติด บ่ติดเลย ไปเอาปองดีโดมาอีก
<laughs>
โอ้ย อันน่ะ ขี้ตกบ่มี
นิ่ม นิ่ม นิ่ม
โอ้ย ว่าเลยเกิดดัง
สบายดีป้าลุงแม่
สบายดีป้าลุง
ไอ
พากันไอนะ
อากาศ
น้องดำสีใกล้ๆ แน่นะ
มันเปลี่ยนอากาศก็เลยไอเนาะ
น้องดำสีใกล้ๆ แน่แล้ว
อากาศก็หนาว หนาวแล้วมาฮ้อน ฮ้อนแล้วมาหนาว มันโลด อุณหภูมิเปลี่ยนนำบ่ทัน มีอาการไอเป็นหวัด
เฮ็ดให้มันย่อยลงบ่ลุง มันได้ติด มาดู นี่ติดแล้ว ติดลงหมดแล้ว
คือบ่ลงโลด เอาถ่านถมเอา
ลง
ผู้สีทันกลับบ่ผู้สี เออ ผู้ทีก็มาเล่นมื้อนี้
แม่น มาเล่น มาแต่เว็น อยากเมือละค่ำเลย
งานสิเมือละค่ำเลย
แม่น
บ้านอยู่ไกล เออ
มื้ออื่นมาแต่เช้า
เออ
เมือเลยก็บ่ได้เมือเลยเลยจ้ะ
ดีแหละ มาเล่นอยู่พี้
งานเล่นแต่โทรศัพท์เอา
เฮิงๆ เฮิงๆ น้องผู้สีสิมาเล่นเทื่อหนึ่งบ่ลุง
แม่น ยัง เมือ มื้อนี้
คือบ่อยู่
เมือ โอ้ย
นอนก็นอนเลย
นอนก็มื้ออื่นหมดแล้ว
นอนก็มื้ออื่นจังเมือ
ตอนเมือแล้วได้
แน่ ว่าแล้วเมือแล้ว
โอ้ย มื้ออื่นแล้ว มื้ออื่นเรามาเล่นอยู่แล้วนี่
น้องพ่อซีก็มากลับบ้านแล้วไปพี่น้อง
บอกนี่อ่ะ อย่าบังปะลุง
สบายดีปะลุง
ພໍແລ້ວຖ່ານ.
ພໍແລ້ວເນາະ ມັນຍ່ອຍລົງເອງ.
ຖົມໄວ້ແນ່. ມັນຊິຕິດບໍ່ຢູ່ເທິງ.
ຕິດຢູ່ແລ້ວ ມັນກໍຍ່ອຍລົງເລີຍ. ແລ້ວມັນກໍຕິດ.
ອໍ. ເປີດນ້ຳມາ ມັນກໍມາຮອດ. <coughs> ນ້ຳກໍໃນອູໃນແອ່ງກໍບໍ່ຄ່ອຍມີນະ ຄາຍແຕ່ວ່ານ້ຳສະບາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເປີດນ້ຳໄດເອົາພີ່ນ້ອງ.
ໄຟກໍດັບ ນ້ຳກໍຈົນເບິດ.
ໄຟດັບເບິດມື້ມື້ນີ້. <coughs> ໄຟກໍຫາກໍເປີດຫວ່າງແລງນີ້.
ເອີ ມື້ອື່ນຊິລ້າງ.
ກຳລັງໃສ່ນ້ຳມື້ນີ້ ເຮັດໄດ້ຫຳ. ໃຫ້ມັນຕິດບາດນີ້ ຢ່າເອົາອອກ ຢ່າເອົາອອກ ເອົາໂປ່ງໄວ້ ແນວອ້ອຍໄຟນະ ເອົາໂປ່ງໄວ້. ເອົາໃສ່ແລ້ວໂປ່ງໄວ້.
ນີ້ມາຈັບນີ້ ໂອ້ໂຫ ຈັບນີ້ ຈັບ ຈັບ ນີ້ ຈັບນີ້. ນີ້ ຕິດດອກໄຟນີ້. ເອົາເຂົ້າມາກ່ອນ.
ນ້ອງນິ້ມຈັບນ້ຳເບິ່ງແດ່ ນ້ຳເຫ່ຍນະຫຳ.
ເຂົ້າມາ ມາແລ້ວເຕີບ.
ຈົກເຂົ້າເຢັນໃສ່ນ້ຳ.
ເຫ່ຍຊະ ຈົກເຂົ້າເຢັນໃສ່ນ້ຳ. ເປື້ອນເລີຍ. ເອີຍ ເອົານ້ຳເຂົ້າມາວ່າ ເອົານ້ຳເຂົ້າມາ ເອົາອອກໄປລົງ ມັນມີນ້ຳເຂົ້າມາເດ້.
ຢ່າຫຼິ້ນນ້ຳຫຳ ເປື້ອນ ຢ່າຫຼິ້ນນ້ຳນິ້ມ ເປື້ອນ ເປື້ອນ.
ນ້ຳເຂົ້າມາ.
ເຂົ້າກະຊິເບິດເດີ້ປ້າລຸງ.
จับใส่โอ่งแน่ โอ้โต บาดนี้เข่าเหี่ยเลย
ເຂົ້າເหี່ຍໂຄດຫຼາຍ.
ຂອງໄປເງີ້ງກົ້ນມັນ.
ເງີ້ງກົ້ນມັນປ້າລຸງ.
ຢ່າໄລ່ ອອກແມ່ ຢ່າໄລ່ ໃຫ້ໄກ່ກິນ ໄກ່ຫິວເຂົ້
າ. ນີ້ຈັບນີ້ ຈັບນີ້ ຈັບນີ້.
ຈັບໄປແລ້ວຈັ່ງອາບນ້ຳ. ຄ່ຳແລ້ວ.
ໄຟກະຕິດນີ້ເດີ້. ນີ້
ເອົາເຂົ້າເຢັນ ເຂົ້າເຢັນຈົກໃສ່ພີ້.
ບໍ່ໄດ້.
ຫຍັບອອກຈາກຫັ້ນຫຳ ໃຫ້ໄກ່ກິນ.
ໂອ້ ບ່າວນິມລ້າງຖ້ວຍ.
ເຂົ້າອັນນີ້ບໍ່?
ພີ້ ພີ້.
ບໍ່ໃສ່ເນາະ. ແຂງເລີຍ.
ໂອ້
ແຂງເລີຍ.
ເອົາໄດ້ນ້ອງ. ເອົາໄດ້ ເອົາແຮງຢາກໄດ້ຜູ້ຊາຍເລີຍ. ເອົາໄດ້.
ມາຮອດນີ້ກະຈົບແຕ່ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່. ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າ FC ທາງໃດກໍດີເນາະ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຢູ່ດີມີແຮງ ປະສົບແຕ່ຄວາມສຳເລັດໃນໜ້າທີ່ໃນການງານ. ສະບາຍດີ.